พี่น้องจ้า มื้อนี้มาเก็บดอกผักกระเทียมป่าจ้ะ กระเทียมป่า แต่บ่ทันงามปานใดพี่น้อง แต่ข่อยบ่เอาใบ ข่อยเอาแต่ดอก มันคือดอกไม้กวาด ดอกไม้กวาดบ่ บ้านเฮาเอิ้นน่ะนะ นี่ป่าเขาจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิตั้งไว้ซื่อๆ แล้วไปเก็บ บ่ทันงามคักปานใดค่ะพี่น้อง บ่ทันงามคักปานใดจ้ะ เพราะว่าเพิ่งสิเป็นเด็กน้อย ขึ้นแน่ ขึ้นบ้าง บ่ทันขึ้นบ้างก็มีจ้ะ ยังบ่ทันขึ้นหมด ฝนก็เพิ่งสิมาเนาะ อุ้ย ตั้งจั่งใดเนาะบัดนี้ ตั้งจั่งใดเนาะ นี่ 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 เอา สิบ่ล้มซะวะ ล้มแปะ ล้มแปะซั่นบ่ ไปเก็บเอาแต่ดอกจ้ะพี่น้องค่ะ เอ้ย นี่เด้ นี่ ถือกล้องบ่ได้จ้ะ ถือกล้องบ่ได้ก็เลยตั้งไว้เลยพี่น้อง ตั้งไว้ตรงนี้แหละนะ แดดดีให้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดดี แดดอุ่นนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ยังสิมีอัน ฝนตกแล้วก็มีติดลบพร้อมจ้ะพี่น้อง ก็เลยฟ้าวมาเบิ่งมื้อนี้ บ่ทันได้ยาว บ่ทันได้ยาวปานใดค่ะ ยังไม่ยาวเท่าไหร่จ้ะ พอสิได้ดอก เก็บเอาแต่ดอก เอาใบแหน่นิดหน่อย จะไปปะปนกันไป แต่เน้นดอก เน้นดอก เน้นดอก บ่มักใบจ้ะ บ่มักใบ เสียงนกเป็นตาฮักแฮงพี่น้องเอ้ย เสียงนกจิบแจบจิบแจบจ้ะ ชอบนั่งเงียบๆ เก็บผักฟังเสียงนกไหมจ๊ะ นั่งเงียบๆ เก็บผักฟังเสียงนกเพลินๆ มาสองคน แต่อีกคนหนึ่งอยู่ ป่านี่มันป่าใหญ่พี่น้อง กว้างกว้าง ต่างคนต่างเก็บ เก็บ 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 เอาแต่ดอก เอาแต่ดอกอะนะ บ่เน้นใบ เน้นดอก เน้นดอก เพลินเพลินพี่น้องค่ะ ฟังเสียงนกแจบแจบ เห็นเขาเจ้าเก็บจะแม่นงามคักงามแน่ซะประเทศอื่นน่ะนะ ของเจ้าของบ่ทันปานใดจ้า มีคือกัน มีคือกัน แต่บ่ทันปานใด เต็มกระเป๋ายัง
ล้นแล้ว เจ้าอะนะได้บ่หะนะ ตะไคร้
<laughs> ปวดหลังแล้วเว้ย
ตั้ง
บ่ได้เท่าใดก็เอาแค่นั้นแหละบ่ซีเรียสดอก ไม่ซีเรียส
ว่ามัน ว่าร้อยนี้เหรอ
โตเอาแตะใบบ่
ว่าเอาเป็นกอเลยเหรอ
เอาเป็นกอเลย <laughs> อย่าพยายามเอาดอกแหม
นี่จ้า
แต่ว่า ถ้าบ่ไหวก็ต้องเอาต้นนำเอาใบนำแหละ
ตอนแรกก็พ่อเราละขนมมาซื้อมาเพื่อแนวสั่นเลยตัดซอย
<laughs> เอาว่าสิฟังเทศน์เนาะเทศน์อยู่ไสคือบ่มี โอ้ อืม
เลือกเอาแตะดอกมันก็ เลือกง่าย
เอาดอกก็ซ่าอยู่เพราะว่าหยังบ่มันอันนั้นมันน้อยเนาะ
น้อยน้อย
อืมบ่เป็นหยังดอก บ่ซีเรียสเอาเท่าที่สิเอาได้เลยจ้ะ เออบ่ต้องเอา ดอกมันบ่ทันได้โผล่ก้านดอกมันบ่ทันยาวเนาะ ใบงามๆก็บ่ค่อยอยากกิน อยากกินแต่ก้านดอกอยากกินแต่ดอก อยากกลับบ้านหรือยัง
แต่เจ้าแล้ว
อืมเก็บไปก่อนหั่นน่ะ
เว้าปัน
บ่ซีเรียสดอก
เว้าปันหัวท่อนนั่นนะ
เพราะว่าถ้าจะสิขี้คร้านมาอีกบ่มาเด้ เก็บไว้พอๆเลย
ตามสบาย
อันนี้มันเพิ่งโดนฝนแม่นบ่ ผู้บ่าวคนไทยอั่นคนหนึ่งเลาอยู่เดเลาเฮ็ดคลิปเก็บอันนี้ล่ะอยู่เดนมาร์ก คนไทยเด้อั่น
เก็บอีหยัง
เก็บกระเทียมเก็บเห็ดนี่ล่ะเลาเฮ็ดคลิปดีดีงามงาม ผู้หล่อพร้อมเด้
อ๋อว่าแม่นน่ะเด็กน้อยนั่นบ่
น้อยส่ำใดก็ผู้หล่อเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะผู้บ่าวนี่ล่ะ
เออกับเด็กอันนั้นก็มันก็
แต่ว่าจำบ่ได้เพิ่งสิเห็นแวบๆนั่น
เที่ยวเที่ยวเล่นจังซี่บ่ซื้อเฟซซื้ออันนั้นมันน่ะ
อันเขียนเป็นภาษาไทยเด้
เออเที่ยวเล่นอีหยังนี่ล่ะ
เออจากเออนั่นแหละเป็นภาษา
เสียงเสียงม่วนม่วนต่อเสียงเพิ่น
เออม่วนๆหน้าตาก็ดีดี
เออเอออยู่ใบเลยมั้ง
แม่นบ่อือเอื้อยก็เห็นแวบๆอยู่ว่าสิเข้าไป
อืม
search เบิ่งว่าเลาเป็นผู้ใดแหม คนผู้บ่าวไทยนี่ล่ะหน้าตาหล่อดูอืม
เออผู้ว่าไทย เห็นเห็นผ่านๆอยู่
อืมเห็นแวบๆอยู่ รอเว้าม่วนพร้อมเนาะ
อืม เสียงก็เสียงจำนวน
เสียงม่วนเว้าม่วนหน้าตาดีแต่งตัวดีเอาอย่างนะป้ากระเทียม
อืม
บอกว่าป้าเห็ดแน่เขาก็เว้าเลี้ยงเห็ดเลี้ยงธรรมชาตินี่ล่ะ
เออเรื่องธรรมชาติ
อืม
ให้ความรู้ว่ามาอยู่เดนมาร์กอิหยังอืม
เออเฮ็ดนุ่มๆเฮ็ดนุ่มๆสุภาพสุภาพเออ
เออตามสไตล์
น่าเบิ่งเด้จั่งซั้นเนาะ
เออ
อย่ามักจั่งซั้นล่ะนุ่มๆสุภาพสุภาพ
อืมบ่เถียงตอนนั้นนำเถียงเขา
อืม มันก็สิเห็ดมันก็สิเว้าว่ามันขึ้นทุกปี แล้วก็นี่โน่นนั่นน่ะนะ เขาก็สิเล่าไป จั่งซั้นล่ะอย่ามักเบิ่งคนสไตล์นั่นแหละ เห็ดเลาก็เก็บ
เราก็เก็บเราไป
ฮะ
ไปทัวร์ของเรา
เออๆคือว่าตามฤดูกาลนะ
เออตามฤดูกาล
ก็เพิ่งจะเห็นนะเห็นเมื่อวานก่อนอยู่
บ่ ก็
ยังว่าเอ๊ะเราอยู่แถวใดวะเออ
ก็โดนแล้ว ไว้เลยไว้เลย
บ่
ช่องเล่นกินเที่ยวอีก
จ้ะรับสไตล์นั่นแหละ ก็ยังคิดเออผู้บ่าวคนนี้คือหล่อน่ารักแท้
อืม
เดี๋ยวเบิ่งทรงสุภาพสุภาพเลย เราบ่ค่อยเห็นเลยเนาะผู้ชายไทยสไตล์นี้แหม
ใช่ใช่สไตล์นี้ค่อย
หลายอยู่แต่ว่าก็ลอกกะแลกนะ
อืม
ก็เว้ากัน
ก็บอกเลย ก็บอกกันเลย
เออ
ขอโทษด้วยที่เหยียบขอโทษด้วยหลาย
โอ้ขอโทษบ่ไหวดอก <laughs> ค่อนข้างจะหลาย
โทษบ่ไหวแล้ว ข้ามจะหลัง
มันก็ต้อง
โอ้ยเอาแตะดอกอีหลีว่ะเจ้านี่
เออ ก็ถ้าสุดท้ายอาจสิเฮา <laughs> ตอนนี้ก็ถนอมถนอมถนอม
แต่เป็นกอเป็นกอแล้วก็
มันบ่ทันได้โผล่ขึ้นมามันก็เลยเอายากนะ
เออมันโผล่ขึ้นมาแล้วนะ
มันบ่ทันพ้นใบก้านบ่ทันยาวเนาะ
ทั้ง เพราะว่าเอาไปกินแล้วมันบ่แก่นะมันบ่หยาบนะ
จ้ะ
ก็เลยลาวเป็นต้นเลย
เออเนี่ย
ตอนแรกก็พ่อเราไปนู่นมาเอามาเผื่อด้วยนะก็เลยตัดต่อเออ
อ๋อโทรแล้วบ่ แม่นางเฮ็ดอิหยัง
อยู่กับลูก
อืม
สะใภ้อยู่กับ
อืม
ลูกเขย เขาก็
โพสต์
โพสต์กับคุณ
อ๋อเพิ่นโพสต์แฟมิลี่
เออโพสต์แค่นี้
นึกว่าไปหาผู้บ่าวโพสต์ <laughs> ไปเฝ้าอิหยังซ้ายเขาก็อยากอยู่ลำพังเนาะ
บ่ มาโพสต์นั่นคือกัน
เด็กน้อยบ่อยากให้แม่อยู่นำดอกอั่นพวกผู้สาวผู้บ่าวนะ
เดี๋ยวจังใด จังสี่ล่ะค่ะเก็บจังซี่ล่ะ
โอ้
ว่าเด้อ โอ้โหคุ้มหมดตะดอกมันก็เลย
เออ
มันอ่อนอยู่แม่แต่ว่ามันไปลวกแล้วก็มันก็เลยอ่อนอยู่
เออ เออเสียดายบ่เอามีดมาเหรอ เอามีด
อ๋อเจ้าบ่ได้เอามีดมาติ เอ้ยเอา
มีดอยู่ตรงไหน
ก็บ่บอกก็บ่ว่าจังซั่น
บ่รู้นึกว่าโตบ่เอามา
เอ้ย
โหดูดิ กินต้นกล้วยเออ
แต่ไปปลูกไว้เฮียน
ว้ายมันก็หกจะมาเอาไปเฮียนนะ
เอา
อุ้ยมันหกนี่ปีเดียวตึมเลยเด้
บ่ตึมดอกข้อยก็ไปอยู่
โอ้โห เดี๋ยวผัวกันสิว่าโอ้ย
เอาไปอยู่ไปปลูกไว้ข้าง
เอาไม่เอา
เราบัดนี้อั่น
เอา ก่อนเดี๋ยวสิ
เอาไปปลูกไว้อยู่บัดนี้ยายเนปัวเราคิดว่าหญ้าคือหยังบุเราบัดถอนถิ่ม
ต้นอะไรวะสิว่าเนาะ
เออต้นอิหยังบุ
รับว่าได้ที่คนเดนมาร์ก
คิดว่านะ
ของแปลกๆไม่เอานะเห็นไหม
เออ อีหลีของแปลกๆบ่เอา
อะไรวะต้นอะไรเนี่ยวะ
อืม
ต้นถึงกว่าเขาเอิญว่าอู้ปวดแล้วกันยาเนาะมันหยาเดี๋ยว
อืม เขายังไปดึงของเขาอยู่กันบ่ไหวไปดึงเจ้าของเมื่อย ดึงให้เจ้าของ
แม่บอยอดของไอ้ดอกเขาอ้วนเห็นไหมอันมึงดู
เออ
มันกองงามๆนั่นโอ้โห เนาะ ดอกเขาอ้วนเลย
มันจะไป
เดี๋ยวนี้ คนไทยอยู่ในเดนมาร์กเขา เฮ็ดไอ้นี่นะเพราะมันเป็นรอยช่อง
โอ้เป็นร้อยซ่อมแล้วเบิ่งนำบ่บาดไว้ดอก
เออ เพื่อนไปใช้กันเห็นแค่ ยูทูบไอเดนมาร์กยูทูบ
อืม
พวกมาดามส่วนหลาย
พวกมาดามเฮ็ด YouTube
มียายคนหนึ่งเฮ็ดอันเฮ็ดช่องด้านเขาพ้นนั่นแหละ ด้านพ้นแต่นั่นแหละโอ้ไปหาด้าเขาเจ้าเนาะ
เขาอยากดันที่แบบดันแบบ
เจ้าของกับยูพี่แม่นบ่เจ้าของกับยูพี่ไปหาด้าเขาหน้าตากันเออนี่ของมาดามพอไปหาเฮ็ด
แหวกแนว
มันจะเป็นบาปนะอันเขาไม่ได้รู้จักเพิ่นเนาะ โอ้ยอยากดังไงไปหาด่าคนดังๆมีคอนเทนต์เยอะแยะหาว่าหาว่าไปมันบาป
บัดมันขึ้นมันก็ขึ้นน้อยๆแหลมๆเด้อันดอกมันนี่ก็ได้
มันบ่ทันได้โพอันนั้นนะเนาะ มันบ่ทันได้โพไอ้มาจากใบเห็นไหม
มันโผล่
อืม
มันได้เอายาก
อืม ก็นี่แล้วนี่แล้วอุ้ย <sighs> นี่นี่